แต่ว่าหนูได้รู้ fact อย่างหนึ่งตอนที่ถ่าย เอ็ม วี ก็คือเหมือนแบบตอนนั้น น่าจะไปตอนน่าจะตอนที่ไปกินเลี้ยงกันมั้ง แล้วหนูอะนึกว่าพี่คนิ้งอะอายุเท่าหนูมาตลอดแล้วหนูก็เรียกคนิ้งคนิ้ง <laughs> คนิ้งมาตลอดแล้วเหมือนแบบตอนนั้นที่ไปกินข้าวหลังถ่าย เอ็ม วี เสร็จใช่ไหมหนูก็ได้นั่งกินข้าวแบบรุ่นสามจะได้นั่งโต๊ะเดียวกับแก๊ง ซี จี เอ็ม แล้วแบบว่าก็แบบส่งอาหารกันไปกันมา แบ่งแยกจ่ายแบ่งแยกแยกจ่ายกันแลกแลกอาหารกันไปเรื่อยๆแล้วแบบมันจะมีฉากหนึ่งที่แบบว่าพี่คณิงพูดคือมาว่าอะไรสักอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อะไรให้สักอย่างนั่นแหละแล้วหนูก็แบบฮะพี่คณิงเป็นพี่เขาเป็นพี่เหรอแล้วหนูก็แบบตกใจมากเพราะว่าเขาหน้าเด็กมากแล้วหนูก็นึกว่าเขาเป็นน้องหนูมาตลอดแล้วหนูก็แบบฮะเดี๋ยวพี่อ้าวทำไมเรียกพี่ล่ะแล้วหนูก็ไป search แล้วก็หนูก็แบบคณิงอายุเท่าไหร่ เปิดเกิดปีอะไรอ้าวเขาเขาแก่กว่าหนูอะทุกคนหนูตกใจมากเลย แล้วหนูก็แบบหลังจากนั้นหนูก็แบบพี่คณิง <laughs> เขาหน้าเด็กกว่าหนูมากเลย แก๊งรุ่นสามส่วนใหญ่จะสนิทกับพี่คณิงค่ะ เพราะว่าเพราะว่าอะไรไม่รู้แต่ว่าเหมือนแบบเขาอยู่ฝั่งเดียวกัน อะไรอย่างนี้ ก็เลยแบบ ตอนที่พักๆกันรุ่นสามก็จะแบบ นี่ก็ไม่มีเพื่อนไง <laughs> เพราะว่าอยู่กับแก๊ง center แก๊ง center ก็มีแก๊งของเขาอีกทีนึง <laughs> ซึ่งเราก็เลยมีแก๊งเราก็มีแก๊งของเราก็คือแก๊งรุ่นสามก็เลยเดินไปหารุ่นสามแล้วก็เขาก็ยืนคุยกับพี่คณิงอยู่แล้วก็แบบ ก็ก็คุยเมาส์กันเรื่องพี่คณิงชอบหาแบบอะไรสักอย่างมารักษาเหมือนตอนนั้น อะไรติดติดขาเจลฮูปสักอย่างนี่แหละ แล้วก็แบบว่าพี่คณิงก็หาบอกว่าเอาทรายขัดสีเป็นสครับให้มันออก แล้วมันก็ออกจริงๆ น่าจะอายไลเนอร์ไม่รู้อะไรสักอย่างติดเอออะไรสักอย่างเนี่ยติดติดใครก็ไม่รู้แต่แบบเอาอันนั้นเอาทรายมาสครับแบบเป็นการ ดี ไอ วาย ของพี่คณิงแล้วก็ที่เหมือนมีใครเล่าในตอนโปรโมทแล้วใช่ไหมว่าน่าจะพี่พีคหรือเปล่าเราเออใครนี่แหละทุกคนอย่าไปถือสาหนูเลยหนูความจำสั้นแต่ว่ามันมีคนเล่าว่าเหมือนแบบว่ามีใครโดนแมลงกัดตอนที่ถ่าย เอ็ม วี เนี่ยแหละแล้วพี่คณิงก็ไปหาใบไม้มารักษาแล้วก็หาย แบบเออรู้สึกว่าเขาแบบเป็นคนที่สรรหาแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดมากๆเลยแล้วก็เขาเป็นดูเป็นคนอบอุ่นดีนะคณิงจับจิ้งจกได้ด้วยอ๋อใช่ทุกคนใช่ตอนนั้นที่ไปกินเลี้ยงกันใช่ไหมวันเดียวกันเลยแล้วเหมือนแบบมันมีจิ้งจกตรงโต๊ะรุ่นพี่แล้วแบบพี่พี่เขาก็กลัวมากเขาก็เลยเรียกพี่คณิงมาจับจิ้งจกหนูแบบอึ้งอึ้งจริง